มาครับวันนี้เย็นวันที่ สิบสาม มิถุนายนนะครับ มาชมตลาดธาตุพนม มาดูร้านนี้นะครับ เลือดแปลงไส้อั่วอ๋อนี่ไส้อั่วนะครับ มีลิ้นหมูด้วยมีตับนะครับ
แป้งหนึ่งชุดจ้า เท่าไหร่คะ
ร้านนี้ก็มีหมกนะครับ มีปิ้งหมู ไส้อั่วไม่ใช่ไส้อั่ววุ้นเส้นนะครับ ไส้กรอกวุ้นเส้น
คิดได้ไงเอามานิดเดียว
ดูคุณยายนี่ขายอะไรครับคุณยาย
มึงแน่นี่เนื้อค่ะ
เนื้อยังยายคุณยาย
เนื้องัวค่ะ
แดดเดียวป่ะครับ
ค่ะแดดเดียว
เนื้อแดดเดียว อันนี้คือแมลงนะครับ จานละยี่สิบบาทนะครับสามจานห้าสิบเป็นป่ะครับน่ะเห็นป่ะร้านนี้ขายผัก เอ่อ มีปลาสดนะครับ มีหน่อไม้สด มีปูด้วยใช่ไหมครับ ปูดองแล้วก็ปูสดนะครับผักขะแยง
ปูนึ่ง
ครับผมปูนึ่งไม่ใช่ปูดองนะครับ ปูนึ่ง
น้ำปลาเผ็ดน้อย
ลอตเตอรี่เยอะมากนะครับ มีทุกจุด
ๆตัวไหนจ้า
เจ็ดห้ามีไหมครับ
อันไหนคะ
เจ็ดห้า
ไม่มีค่ะหมด
หมดแล้วนะครับหวยดัง
เจ็ดห้าแปดห้า
ร้านนี้นะครับ นิ่มต่ำ
ก้อยปลา
ก้อยปลาปลาอะไรครับคุณแม่
ปลาในค่ะ
ปลาใน <laughs> อันนี้แกงอะไรครับหน่อไม้
แกงขี้เหล็ก
แกงแกงขี้เหล็ก
ซุปหน่อไม้
ก็พีชมีซุปหน่อไม้ ขายดีป่ะครับวันนี้
ค่ะขายดี
ขายดีเนาะฝนไม่ตกนะ
ค่ะฝนไม่ตกพอขายได้
ร้านนี้ก็หมูปิ้งนะครับหมูปิ้งร้อนๆสดๆไก่ปิ้งด้วย หมูย่างนะครับ ไม่ใช่หมูปิ้งนะครับหมูย่าง ร้านนี้ก็
เอาใส่ผงชูรสบอก
อะไรฮะนี่ แหนมหมูใบมะยม
แหนมหมูใบมะยมค่ะ รับไหมคะ ห่อละสิบบาทค่ะ
ห่อละสิบบาทนะฮะ
จ้า
สนใจไหมครับคุณอัครวัฒน์
อันนี้สีแดง
เอาไปกินริมโขง
อันนี้สีแดงไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่ผงชูรสนะคะมันเป็นสุขภาพ
ครับผม สุขภาพ
ค่ะ อันนี้ดั้งเดิม
ดั้งเดิม
นะคะห่อละสิบบาทค่ะ
ก็คือใส่ผงชูรส
ตัวนี้สีแดง
ครับผม
ไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่ผงชูรสค่ะ
ไม่ใส่อะไรเลยนะ
รสชาติเหมือนกันเวลามันเปรี้ยวมา
อ๋ออันนี้เปรี้ยวยังครับ
เปรี้ยวแล้ว
กินได้แล้วนะ
ค่ะ
ทำไมถึงว่าใบมะยมครับห่อจากใบมะยมเหรอ
มันหนูใส่ใบมะยมข้างใน เนื้อหมูยายวัน
แหนมหมูยายวันนะครับ
ค่ะ
ข้าวจี่นะครับก้อนละห้าบาทเหลือเท่านี้เองใช่ไหมครับวันนี้ โอ้ขายดีนะครับนี่จะหมดแล้ว
อร่อยแซ่บแซ่บ
มีแกงหอยนี่ใส่อะไรบ้างครับ
เออแกงหอยโอ้ยใส่น้ำยะนางใส่ผักอีเลิศ
ผักอีเลิศ
ครับ
ใจใส่ใจ
เออ
ใส่ใจด้วย
เออครับ
ถุงจักบาทครับ
ถุงละยี่สิบจ้ะถุงยี่สิบ
อันนี้ป้นนะครับนี่
คนปลา
ปลานิลจ้า
ป่นปลานิลนะครับ
แกงขี้เหล็กใส่หมู
อันนี้ก็นึ่งปลานะครับ
นึ่งปลาจะหมดแล้วปลานึ่งนึ่งปลานึ่งปลานิล
วันนี้ฝนไม่ตกนะเหมือนทุกวันนะครับ
ครับผม
ข้างหลังก็นึ่งข้าว
มีทุกวันจ้ะมีทุกวัน
มีทุกวันนะครับอันนี้
ทุกวัน
ถุงละเท่าไหร่นะครับ
ยี่สิบบาท
ปลานิลล่ะครับ
ครับนึ่งปลา
ห้าสิบนะครับ ก็ซื้อข้าวเหนียวอีกสิบบาทก็อิ่มพอดี
มันจะหมดแล้วเนี่ย ครับข้าวก็สิบบาท
นะครับ มาอุดหนุนกันนะทุกคนนะครับ
ครับครับครับ
ชื่อร้านแม่คูณ
ครับแม่คูณธาตุพนมจ้ะ
แม่คูณธาตุพนมนะครับมีป่นกบแกงหอยเจียวหนังเข้มผักลวก
ครับหลายอย่างจ้ะวันนี้มันจะหมดแล้ว
อ่อมขี้เหล็ก นี่จะหมดแล้วนะครับเหลืออยู่แค่หกเจ็ดอย่างเท่านั้นเอง
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
หมกหน่อไม้อันนี้เจียว
เจียวเจียวปลาแดก
เจียวปลาแดกเรนู
ไม่ค่ะเจียวปลาแดกเอ้นี่ปนเห็ดฟางใส่ผักทูค่ะ
แมงดาตัวคิดเท่าไหร่ครับ
แมงดาขายครกละเจ็ดสิบบาท
อ๋อเป็นครกเหรอครับต้องไปตามก่อนนะ
ได้ราคาแบบนี้
มีไก่ปิ้งเนื้อแห้งแล้วก็เนื้อแห้งปิ้งแล้วก็ก้อยปลาลาบหมู
ก้อยปลาเนี่ยก็คือดิบๆเลยเนาะ
ค่ะ
ก้อยปลายังครับ
ก้อยปลาอีตูจ้ะ
ขึ้นมาจากโขงสดๆนะครับ
ค่ะ ก้อยหมูแกงหน่อไม้สดสมผักเสียนสมผัก
มีส้มผักเสี้ยน ขายขนมพร้อม
ค่ะ
อันนี้เขาเป็นข้าวจีนะครับนี่มันบอก
ค่ะข้าวจี้จ้ะ
ข้าวจีเวียดนาม
ฝรั่ง
ข้าวจีฝรั่ง มาสองคนนะครับ
ค่ะ
อยู่ต้นตลาดเลยนะครับ นี่รับคนละครึ่งด้วยเดี๋ยววันจันทร์มาแล้วคนละครึ่งนะฮะ <laughs> ลงทะเบียนกันใหม่หกโมงเช้านะครับพรุ่งนี้ คนละครึ่ง ท่าน แต่สีลงท่านบ่เนี่ย
หน้าค่ะ
นี่นะวันนี้มาเช็คแผงลอตเตอรี่ดูดูนะครับเจ็ดห้านี่หมดเลยนะครับ
เลยค่ะ
เอาเอาเลขหน้าได้ไหม
เจ็ดสี่ได้ไหม
แม่น้ำหนึ่งแรงมาก เจ็ดสี่ซื้อแล้วครับเจ็ดแปดเจ็ดแปดเขาก็ให้เลยเนาะ
จ้าเจ็ดแปดก็ให้เจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดแปดเจ็ดหก
โอ้เจ็ดเจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดแปดเจ็ดหก ข้ามเจ็ดสี่ไป
นี่แหละจะออกเจ็ดสี่นี่แหละ
มาเทสดูแผงนี้นะครับ
อ้าวหนูยังบ่คิดว่าเราเป็นหมออะนะ
เจ็ดห้า
เจ็ดห้าไม่มี
หมดนะครับ โอ้โห
จ้า
ประกาศมาคืนเดียวหมดทั้งแผงเลยนะฮะเจ็ดห้า